สวัสดีค่ะ ชื่อวินะคะ วิก็ตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่นะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาการไมเกรนของตัวเองนะคะ อาการไมเกรนของวิเนี่ยเกิดจากความเครียดจากการทำงานนะคะ หรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนตัวจะเป็นคนนอนดึกนะคะ ก็เลยทำให้ช่วงเย็นๆเนี่ยค่ะจะมีอาการปวดหัวนะคะ ปวดเบ้าตา ปวดท้ายทอยนะคะ พอหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นไมเกรนเนี่ยก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำเป็นการทานยานะคะ การฉีดยาค่ะ ก็วิก็เลือกที่จะทานยาก่อนนะคะ หลังจากทานยาเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่หายขาดค่ะ แล้วก็พอทานยาไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเนี่ยไม่ไหวนะคะ เริ่มไม่ไหวแล้วคือทานยาเยอะเกินไปนะคะ จึงมองหาเป็นพวกอาหารเสริมนะคะ จนกระทั่งมาเจอเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นบาลานซ์ยูคอนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของอาการไมเกรนให้ดีขึ้นนะคะ จากปกตินะคะที่ปวดหัวทุกวันเนี่ย ตอนนี้ก็ทานเป็นกระปุกที่สองแล้วก็อาการดีขึ้นนะ จากจากที่เคยปวดทุกวันก็จะปวดน้อยลงนะคะ หรือว่าปวดหนึ่งเหลือแค่สัปดาห์นึงเนี่ย สองถึงสาม ครั้งนะคะ จึงอยากจะแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ บาลานซ์ยูคอค่ะ